โอเคนะครับ สวัสดี อี พี สอง ช่วงเช้ายังมาลงห้างนะครับ ห้างเช้านะครับ ตามนี้นะครับ ผมเป็นหุ้นบวกนะครับ แล้วก็ห้าง V เช้าด้วยนะ อีกตัวน่าจะพอทันกันอยู่นะครับนะ ห้างเช้าแล้วก็ห้าง V เช้านะครับผมนะ ห้างเช้าแอดรูดสามห้านะครับผม สามสอง สามสี่ สามเจ็ด สามแปด ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด นะครับจะเน้น สามห้าแปด สามห้า นะครับผมเป็นหุ้นบวกนะครับนี่ห้าง V ก็ตามนี้นะครับผม อ่าแคปหน้าจอไปนะครับ และอ่าจะมาลงตัวนี้ให้นะครับ ลาวทีนะครับ นี่แคปหน้าจอนะ เผื่อใครทันนะครับผมลาวทีนะ ลาวทีอ่าเดี๋ยวไปลุ้นจีนนะครับ จะรีบไปลุ้นจีนเช้านะใกล้จะมาแล้วจีนเช้ากับลาวทีวีนะครับผมนะ นี่ครับจีนเช้าลาวทีวีจีนเช้ารูดหนึ่งสี่นะ แล้วก็ลาวทีวีรูดสองห้านะครับจะออกพร้อมกันนะ เดี๋ยวแอดจะไปลุ้นแล้วเดี๋ยวไปลงคลิปให้นะครับผมตอนนี้ก็ถึงหนึ่งนาทียังครับผม โอเคหนึ่งนาทีพอดีอ่ะรวยๆห้างเช้าห้างวีเช้านะครับผมนะ เดี๋ยวไปลุ้นจีนเช้ากันเลยสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี บ้านหุ้นอย่างเซียนคลิปแรกก็แอดลงจีนเช้าให้รวยๆครับผม